จงล้อมรั้วครอบครัวด้วยความรัก ให้ประจักษ์พลังรักที่ยิ่งใหญ่ ใช้พระธรรมนำครอบครัวให้ก้าวไกล ค้ำชูใจทุกชีวิตมั่นคงเอ่ย
คริสตจักรใจสมาน ร่วมกับวิทยุชุมชน New Life Radio เสนอรายการ พลังใจครอบครัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันสาวลักษณ์อิทธิเวชค่ะ
และผมบุญชัยอิทธิเวชนะครับ เรากลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการพลังใจครอบครัว ทางสถานีวิทยุชุมชน New Life Radio FM 96.75 MHz ทางรายการของเรานะครับ อยากจะมีส่วนช่วยสร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น โดยเฉพาะด้านครอบครัว ให้มีกำลังใจเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เข้มแข็งและมีความสุขนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อจากครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องการใช้อำนาจปกครองลูกๆในครอบครัว ก่อนอื่นขอเชิญรับฟังเพลงก่อนนะครับ
เมื่อฉันทำผิดพลาดไปมีใครเข้าใจฉันบ้าง มีใครไหม สนใจฉันคิดอะไร บางครั้งทำผิดพลาดไป ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีใคร ให้อภัยมีแต่ซ้ำเติม ชีวิตฉันเดินหลงทางไร้ซึ่งความหวังใดๆ ทุกระทม ล้มลงก็ทนสู้เพียงคนเดียว มองหาคนไม่เห็นใจ ต้องการคนให้อภัย มีไหม ใครจะเข้าใจฉันบ้าง ว่าจะรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง ว่าจะรู้ ว่ายังไม่สายเกินไป ในตอนนี้มีพระองค์ ผู้ ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มเปลี่ยนไป บัดนี้ฉันมีพระองค์ผู้ทรงเป็นกำลังใจ จึงได้รู้พระองค์รักฉันมากมาย ทุกๆสิ่งที่ผิดพลาดไป พระองค์ทรงให้อภัย ทรงนำฉัน เริ่มต้นใหม่ จึงได้รู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง จึงได้รู้ ว่ายังไม่สายเกินไป มาบัดนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มต้นใหม่ กว่าจะรู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง กว่าจะรู้ ว่ายังไม่สายเกินไป ในตอนนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มเปลี่ยนไป บัดนี้ฉันมีพระองค์ผู้ทรงเป็นกำลังใจ จึงได้รู้พระองค์รักฉันมากมาย ทุกๆสิ่งที่ผิดพลาดไป พระองค์ทรงให้อภัย ทรงนำฉัน เริ่มต้นใหม่ จึงได้รู้ว่ามีผู้หนึ่งที่เฝ้าเป็นห่วง จึงได้รู้ว่ายังไม่สายเกินไป มาบัดนี้มีพระองค์ ผู้ทรงเป็นความหวัง ชีวิตฉันจึงเริ่มต้นใหม่ เพราะมีพระองค์เป็นความหวัง ในใจ
คุณผู้ฟังคะก่อนอื่นเราอยากจะขอย้ำความจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่กล่าวไว้ว่า ฝ่ายบุตรจงนอบน้อมเชื่อฟังบิดามารดาของตน ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะกระทำอย่างนั้นเป็นการถูกจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วยเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลก ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของตนให้เกิดโทสะแต่จงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังคะเรื่องการปกครองในครอบครัวคุณที่เป็นพ่อแม่นะคะ คุณอย่ากลัวที่จะใช้อำนาจปกครองกับลูก อันที่จริงพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็ใช้อำนาจปกครองลูกอยู่แล้วนะคะแต่มักใช้เมื่อตอนลูกยังเล็ก แต่พอลูกเริ่มโตก็เลิกไปหรือใช้แบบเป็นครั้งคราว บางทีก็ใช้บ้างบางทีก็ไม่ใช้ทั้งนี้เพราะว่าพ่อแม่กลัวการใช้อำนาจออกคำสั่งหรือกำหนดกฎเกณฑ์ให้เด็กปฏิบัติตามนั่นเป็นการปกครองแบบเผด็จการ พ่อแม่หลายคนกลัวว่าการสั่งหรือควบคุมลูกให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จะทำให้ลูกไม่เป็นตัวของตัวเองทำให้ลูกขาดความคิดสร้างสรรค์ผลที่ตามมาก็คือว่าพ่อแม่ไม่กล้าทำอะไรเลยและลูกก็จะทำอะไรตามใจโดยไม่มีใครมาควบคุมได้ คุณผู้ฟังคะคุณต้องรู้ว่าอำนาจปกครองเป็นสิ่งสำคัญในการฝึกวินัย วินัยเกี่ยวข้องกับการเชื่อฟังนะคะ และคนเราไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่จะเชื่อฟังอีกบุคคลหนึ่งได้ก็ต่อเมื่อเขารู้ว่า คนคนนั้นมีอำนาจปกครองเขาดังนั้นอย่ากลัวที่จะใช้อำนาจปกครองกับลูกไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กหรือลูกที่โตแล้วก็ตามนะคะในลูกเล็กๆการใช้อำนาจปกครองให้ลูกเชื่อฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะและแม้ว่าลูกจะโตเป็นวัยรุ่นแล้วก็ตามลูกก็ยังต้องการคนที่จะควบคุมให้เขาอยู่ในกรอบวินัยที่ถูกต้องการใช้อำนาจปกครองยังจำเป็นอยู่สำหรับลูกที่โตนะคะแต่วิธีการใช้ก็จะแตกต่างไปจากลูกเล็กๆด้วยการใช้อำนาจในการปกครองลูกอย่างเหมาะสมตามอายุของลูกคุณจะสามารถหลีกเลี่ยงการเป็นเผด็จการและปัญหาอีกมากมายที่จะตามมาจากความไร้วินัยของลูกนะคะ คุณผู้ฟังคะ บางครั้งการดื้อและไม่เชื่อฟังก็เกิดขึ้นเนื่องจากการต่อสู้เพื่อช่วงชิงอำนาจ หรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือว่าใครจะชนะนั่นเองเด็กบางคนก็หัวแข็งไม่ต้องการให้พ่อแม่มาควบคุมต้องการเป็นเจ้านายของตนเองต้องการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามวิธีของตนในเวลาและวิธีที่ตนพอใจ และตนเป็นคนกำหนดขึ้น ไม่ใช่ให้คนอื่นมากำหนด หากลูกของคุณเป็นแบบนี้นะคะ คุณจะต้องหาวิธีโน้มน้าวจิตใจของเขาบ้าง โดยอาจจะค่อยๆพูดคุยให้เขาเข้าใจแง่มุมของคุณ หรืออาจจะใช้รางวัลเป็นเครื่องจูงใจบ้างนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ควรที่จะโน้มน้าวจิตใจ หรือใช้รางวัลเสมอไป ลูกควรจะเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังคุณ และเคารพในการตัดสินใจและคำสั่งของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นหากเป็นเรื่องที่สำคัญ คุณก็จะต้องยืนยันตามกฎหรือคำพูดที่คุณพูดไว้อย่างหนักแน่น เด็กส่วนใหญ่นะคะ แม้จะมีความเป็นตัวของตัวเองมาก หรือดื้อเท่าไหร่ก็ตาม หากพ่อแม่หนักแน่นสักอย่าง เด็กก็มักจะยอมรับการตัดสินใจ หรือกฎของพ่อแม่ในที่สุด แต่คุณก็ต้องหัดลูกตั้งแต่เล็กนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยฝึกหัดให้เขาเชื่อฟังคุณเลย และเมื่อโตขึ้นจะมาหวังให้เขาทำตามคำสั่งของคุณ และยอมรับในอำนาจปกครองของคุณ ก็คงจะยากหน่อยนะคะ พักสักครู่ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันถึงเรื่องนี้ต่อ
คำว่ารักที่เรา รู้จัก คำว่ารักนั้นเป็นนิยาม รักที่แท้ ไม่แปรผันตาม ไม่จืดจางตามกาลเวลา รักคำนี้ทุกคน คุ้นเคย รักสมหวังหรือความช้ำใจ อาจจะพอ รักมามากมาย รักที่สลายไปตามวัน เวลา รักที่แท้ มันคงยืนนาน ไม่มีวัน รักนั้นเปลี่ยนไป ให้ความรักนั้นยิ่งใหญ่ อภัยให้กัน เสมอ คำว่ารักที่เรา รู้จัก คำว่ารักนั้นเป็นนิยาม รักที่แท้ ไม่แปร ผันตาม ไม่จืดจางตามกาลเวลา รักที่แท้ มันคงยืนนาน ไม่มีวัน รักนั้นเปลี่ยนไป ให้ความรัก นั้นยิ่งใหญ่ อภัยให้กัน เสมอ รักคำนี้ ทุกคน คุ้นเคย รักสมหวัง หรือความช้ำใจ อาจจะพบรักมามากมาย รักที่สลายไปตามวัน เวลา รักที่แท้ มันคงยืนนาน ไม่มีวัน รักนั้นเปลี่ยนไป ให้ความรัก นั้นยิ่งใหญ่ อภัยให้กัน เสมอ อภัยให้กัน เสมอ
คุณผู้ฟังที่เคารพครับ เรากำลังพูดกันถึงเรื่องการใช้อำนาจปกครองลูกๆในครอบครัวนะครับ การใช้อำนาจปกครองในฐานะพ่อแม่นั้นนะครับ จะต้องเริ่มต้นด้วยการทำให้ลูกเนี่ยเคารพยำเกรงพ่อแม่ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกไม่เคารพยำเกรงก็คือการเปิดโอกาสให้ลูกได้เถียงพ่อแม่ ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า คุณจะให้ลูกแก้ตัวหรืออธิบายความคิดเห็นและความต้องการของเขาไม่ได้แต่หมายความว่าพ่อแม่นะครับไม่ควรให้การพูดคุยดำเนินไปแบบให้ลูกพูดคำเถียงคำประโยคต่อประโยคจนไม่สิ้นสุดนะครับ หากคุณปล่อยให้เกิดกรณีลูกเถียงคำไม่ตกฟากเช่นนี้เรื่อยๆลูกก็จะรู้สึกว่าคุณกับเขาก็พอๆกัน คุณไม่มีอำนาจปกครองเหนือเขาและในที่สุดคุณก็จะสอนอะไรลูกไม่ได้เลยนะครับ และหากคุณสอนลูกตั้งแต่เล็กไม่ได้แล้วคุณจะมาสอนเขาเมื่อเขาโตเป็นวัยรุ่นหรือเป็นผู้ใหญ่แล้วย่อมเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับ คุณผู้ฟังครับการอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ที่มีปู่ย่าตายายและพี่ป้าน้าอามากมายนั้นนะครับก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นดีหรอกแต่บางทีก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้มากทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องที่ผู้ใหญ่แต่ละคนนั้นปฏิบัติต่อเด็กไม่เหมือนกัน รวมทั้งมีบรรทัดฐานในการอบรมเด็กไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ที่พบบ่อยๆก็คือพ่อแม่พยายามเข้มงวดกับลูก แต่บางทีญาติผู้ใหญ่ก็พยายามจะตามใจเด็กๆอยู่เรื่อยนะครับ ปัญหาที่สำคัญกว่านั้นก็คือการที่ญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะปู่ย่าตายายมาควบคุมความเป็นไปภายในครอบครัวเสียเองมาคอยออกคำสั่งให้พ่อแม่ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้พ่อแม่ก็เลยไม่มีอำนาจปกครองภายในบ้าน และต้องคอยรับคำสั่งจากปู่ย่าตายาย เมื่อพ่อแม่จะอบรมสั่งสอนเด็ก ปู่ย่าตายายก็เข้ามาขัดขวาง การกระทำแบบนี้นะครับก็จะทำให้เด็กๆนั้นไม่เคารพยำเกรงพ่อแม่เพราะถือว่าพ่อแม่ก็มีฐานะเหมือนกับตัวเอง คือต้องคอยอยู่ใต้อำนาจของปู่ย่าตายายเหมือนกันนะครับและผลเสียที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือการฝึกวินัยเด็กก็จะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าปู่ย่าตายายนั้นก็มักจะตามใจเด็กและทำให้พ่อแม่จัดการกับเด็กของตัวเองซึ่งเป็นลูกไม่ได้นะครับ ผลเสียอีกประการหนึ่งก็คือว่าเด็กก็จะเกิดความสับสนด้วยเพราะว่ามีมาตรฐานสองแบบเกิดขึ้นในบ้านคือมาตรฐานของพ่อแม่และมาตรฐานของปู่ย่าตายาย เด็กก็เลยไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรและผลสุดท้ายนะครับเด็กก็มักจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายที่สุดหรือที่ตัวเองพอใจนะครับ คุณผู้ฟังครับ ปัญหานี้บางทีก็แก้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะตามธรรมเนียมไทยแล้ว เราต้องเคารพปู่ย่าตายายแต่อย่างไรก็ตามหากปล่อยเอาไว้มันก็จะเป็นผลเสียดังนั้นนะครับ คุณที่เป็นพ่อแม่ควรจะค่อยๆพูดคุยกับปู่ย่าตายายเพื่อขอความร่วมมือจากท่าน โดยเน้นที่ตัวเด็กเป็นสำคัญว่าการให้พ่อแม่มีอำนาจมีบทบาทในการปกครองลูกนั้นเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาการที่ดีของเด็กปู่ย่าตายายควรจะเป็นคนแค่คอยช่วยพ่อแม่อยู่ห่างๆนะครับไม่ใช่มาเป็นผู้ที่ปกครองเด็กเสียเอง และควรจะยึดถือนโยบายของพ่อแม่เป็นหลักไม่ใช่มาขัดแย้งกับพ่อแม่ที่กำลังปกครองหรือสั่งสอนลูกของตัวเองนะครับ ตอนนี้พักฟังเพลงสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดังคลื่นและลมซัดพา ขาดคนคุ้มครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชียร์ชูใจที่อ่อนแรงระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้า พักพิงในพระองค์ พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพลัง โปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้า พักพิงในพระองค์ พระทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นพลัง โปรดเป็นโล่เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน
คุณผู้ฟังคะ เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องการปกครองในครอบครัว หรือในบ้านนะคะ คุณผู้ฟังที่เป็นพ่อแม่คะ คุณต้องสร้างอำนาจปกครองขึ้นในบ้านเสียแต่วันนี้นะคะ ในขณะที่ลูกยังเล็กอยู่ โดยเชื่อมั่นว่าในฐานะพ่อแม่ คุณสามารถสั่งให้ลูกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้นะคะ และลูกก็ต้องเชื่อฟังคุณ อย่าอาศัยอำนาจของคนอื่น หรือเอาคนอื่นมาข่มขู่ พ่อแม่ที่ไม่มั่นใจในตนเอง มักจะใช้คนอื่นมาขู่ลูก แทนที่จะจัดการกับลูกอย่างหนักแน่นนะคะ วิธีการแบบนี้ทำให้เด็กๆไม่เชื่อฟังพ่อแม่ และมีปัญหาพฤติกรรมตามมา ทั้งนี้ก็เพราะว่าบุคคลที่พ่อแม่นำมาขู่นั้นมักจะไม่ได้อยู่กับเด็กตอนนั้นด้วยไม่สามารถจัดการกับพฤติกรรมในขณะนั้นได้และที่สำคัญนะคะคือเด็กเองก็จะรู้ถึงความไม่มั่นคงในตัวของพ่อแม่ไม่รู้สึกว่าพ่อแม่หนักแน่นและมีอำนาจที่จะปกครองเขาได้ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะคะได้ให้ข้อคิดที่ดีๆแก่ครอบครัวไว้ว่าหลานๆเป็นมงกุฎของคนแก่และศักดิ์ศรีของบุตรชายคือบิดาของเขา หรืออีกนัยหนึ่งนะคะศักดิ์ศรีของบุตรสาวคือมารดาของเขาเองเช่นกัน และภรรยาก็อยู่ใต้อำนาจการปกครองของสามี คุณผู้ฟังคะหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคงจะได้รับข้อคิดที่ดีๆจากเนื้อหาสาระที่เราได้นำเสนอไปนะคะ รายการพลังใจครอบครัวจะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกณสถานีวิทยุชุมชน New Life Radio FM 96.75 MHz ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะและอยากติดต่อกับทางรายการอยากจะพูดคุยกับเรานะคะก็เชิญติดต่อได้มาถึงรายการของเราโดยเขียนจดหมายถึงรายการพลังใจครอบครัวเลขที่307รามคำแหง68หัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพ10240วันนี้ขอพระเจ้าแห่งความรักทรงอวยพระพรแก่คุณผู้ฟังทุกท่านให้มีครอบครัวที่เข้มแข็งมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตครอบครัวให้มีความสุขและมั่นคงตลอดไปนะคะวันนี้เราทั้งสองขอลาจากท่านผู้ฟังไปเพียงเวลาเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ